สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้นะคะ มาถ่ายทำคลิปเกี่ยวกับบ้านเรือนผู้คนนะคะ ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน นี่คืออำเภอเมืองนะคะ ในเขตเทศบาลค่ะ นี่นะคะ บ้านเรือนผู้คน ก็จะเป็นลักษณะ คล้ายๆกับภาคกลางนะคะ แต่ว่าบางหลังก็ยังจะมีสถาปัตยกรรมนะคะ เก่าแก่อยู่ นั่นก็คือบ้านหลังเก่าๆนะคะ อย่างเช่นหลังนี้นะคะ นี่ค่ะ หลังนี้จะเป็นไม้นะคะ แล้วก็แถบนี้ก็จะเป็นบ้านไม้เก่าๆเยอะเลยนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ บ้านเก่าทั้งนั้น ซึ่งเป็นของชาวไทยใหญ่นะคะ แม่ฮ่องสอนนั้นส่วนมากเป็นชาวไทยใหญ่ อาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะคะ นี่ค่ะบ้านนี้นะคะ ก็เป็นบ้านหลังเก่า แล้วก็บางครั้งเดี๋ยวนี้ก็มีการประยุกต์นะคะ นำของใหม่มาต่อเติม เพราะว่า เอ่อ เก่าแก่ลงไปนะคะ ก็มีการผุพังเป็นธรรมดา เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ตลาดนะคะ ตลาดในเขตเทศบาลอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน นี่นะคะ ก็จะมีรถลาพลุกพล่าน ก็มีแม่ค้านะคะ ขายของอยู่ข้างทาง ของข้างทางเลย ก็อันนี้เป็นตลาด ตลาดสายหยุดนะคะ เขาเรียกว่าสายหยุดเพราะว่าพอสายๆแล้วก็จะคนน้อยลง มอเตอร์ไซค์นะคะ เริ่มก็มีจอดเยอะขึ้นนะคะ นี่ค่ะ
กำลังถ่ายหมอกควัน
แล้วก็ตอนนี้นะคะ ทัศนียภาพของเมืองแม่ฮ่องสอน หมอกควันจะเยอะมาก นี่คือสถานธนานุบาลนะคะ หรือว่าโรงจำนำ ตอนนี้หมอกควันเริ่มเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็มาจอดในจุดตลาดนะคะ นี่นะคะ มีป้ายว่า
ลูกชิ้น
ตลาดสายหยุดเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน ถ้าเดินเข้าไปในนี้ก็จะมีแผงร้านค้าขายผักนะคะ มากมายเลยค่ะ เช้านี้นะคะ ดิฉันก็มาตลาด แต่ว่ามาแวะแป๊บเดียวนะคะ เรากำลังจะไปอาบน้ำแร่ผาบ่องกันนะคะ เช้าวันนี้อากาศหนาวเย็นมากเลย ไม่ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะคะ ถึงมีอากาศที่เย็นจัดขึ้นมานะคะ แต่ว่าตอนกลางวันร้อน แล้วก็ตอนเช้าอย่างนี้นะคะ หรือไม่ใช่ตอนเช้าอย่างเดียว ทั้งวันเลยค่ะ จะถูกปกคลุมไปด้วยหมอกควันนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะให้ดูนะคะว่าแม้แต่ นี่นะคะ เปิดกระจกออกไปแล้ว นั่นเห็นไหมคะ ดวงตะวัน ที่เป็นจุดเล็กๆบนท้องฟ้านะคะ นั่นค่ะ ดวงตะวันนั้น ฉายแสงไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าบนท้องฟ้านั้นถูกปกคลุมไปด้วยหมอกควันไฟป่านะคะ ที่เขาเผากัน ที่จริง อ่า ตรงไกลออกไปนะคะ ตรงนั้นจะมีภูเขาค่ะ ซึ่งถ้าไม่มีหมอกควันนั้น เราจะเห็นภูเขาสวยได้ชัดขนาดตาเลยนะคะ แต่เนื่องจากว่า ช่วงนี้นะคะ มีการเผาป่ากันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ก็เลยทำให้ท้องฟ้านั้นถูกปกคลุมไปด้วยเมฆหมอกของควันนะคะ ควันไฟป่า แม่ฮ่องสอนนั้นได้ชื่อว่าเป็นเมืองสามหมอกนะคะ เพราะว่าหน้าร้อนอย่างนี้นะคะ ก็จะคือควันถูกปกคลุมไปด้วยควันไฟที่เกิดจากการเผาป่ามีหมอกเต็มไปหมด หมอกเต็มเมืองนะคะ หมอกควันค่ะ ส่วนพอย่างเข้าสู่ฤดูฝนนะคะ ก็จะเป็นหมอกควันจาก อ่า ฝนนะคะ และพอหมอกควันจากฝนเสร็จนะคะ ก็จะเข้าสู่ฤดูหนาว พอฤดูหนาวก็จะเป็นหมอกควันของ อ่า ไม่ใช่หมอกควันหมอกจากอากาศเย็นนะคะ เพราะฉะนั้นเมืองนี้จึงได้ชื่อว่าเมืองสามหมอก เมืองสามหมอกนะคะ หรือว่าเมื่อก่อนเนี้ยเมืองในหมอกเลยล่ะค่ะ โบราณนั้นเขามีนิยายเรื่องนึงนะคะ ที่ชื่อว่าเมืองในหมอกนะคะ เมืองในหมอกนั้นดิฉันเคย อ่า ฟังนะคะ ตอนเด็กๆจากวิทยุนะคะ เขาจะเป็นนวนิยายเรื่องนึงที่ชื่อว่าเมืองในหมอก ดิฉันก็ชอบมากเลยค่ะ เรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวหลังจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าเมืองในหมอกนั้น อ่า เล่าถึงอะไรบ้างนะคะ และนี่นะคะ เป็นเขตถนนในเขตเทศบาลเมืองนะคะ เมื่อก่อนนี้นะคะ จะมีแค่เพียงไฟแดงเดียวเองค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะคะ ก็เนื่องจากผู้คนเยอะขึ้นนะคะ นี่เริ่มทันสมัยขึ้นนะคะ ก็มีจอนะคะ มอนิเตอร์ นี่คือไฟ ไฟแดงแรกเลยนะคะ ของเมืองแม่ฮ่องสอน แล้วก็พอคนเยอะขึ้นนะคะ นี่คือศูนย์ ไอ ซี ที พอคนเยอะขึ้น แล้วก็มีธนาคารต่างๆนะคะ เทสโก้โลตัสเริ่มมาเปิดที่เมืองแม่ฮ่องสอนแล้วนะคะ ซึ่งแต่ก่อนไม่มีเลยค่ะ แม่ฮ่องสอนเมื่อก่อนนี้ที่ดิฉันมาอยู่เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะคะ ไม่มีร้านค้าที่ทันสมัยอย่างเซเว่นอีเลฟเว่นอะไรเลยค่ะ อยู่กันแบบสงบมากเลยค่ะ แล้วก็นี่คือไปรษณีย์นะคะ วันนี้เราจะได้เห็นเมืองแม่ฮ่องสอนแบบ แบบที่เรียกว่า เต็มเลยนะคะ เต็มเมืองเลยค่ะนี่ค่ะร้านค้าห้องสมุด ห้องสมุดที่ดิฉันชอบมานั่งนะคะ นี่ค่ะ เราถ่ายทำจากรถนะคะ จากบนรถซึ่งก็เลยทำให้นี่คือเขตพื้นที่การศึกษานะคะ เขตหนึ่งของ
สำนักงานเขตพื้นที่
อ่าสำนักงานเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะผ่าน อ่า จุดที่มีอนุสาวรีย์ของ
นะ
พญาสิงหนาถราชานะคะ ซึ่งเป็นเจ้าผู้ครองเมืองแม่ฮ่องสอนเลยนะคะ นี่ค่ะด้านที่ดิฉันถ่ายทำให้ดูนะคะ โอ้ไม่เห็นนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยว คราวหน้าดิฉันจะมา ถ่ายทำบริเวณพญาสิงหนาถราชาให้ดูนะคะ เพราะว่า ท่านได้ชื่อว่าเป็นผู้ เจ้าครองเมืองแม่ฮ่องสอนนะคะ เป็นคนแรกเลยค่ะ แล้วก็ผู้คนก็นับถือกันถึงขนาดทำอนุสาวรีย์นะคะ นี่คือ การบิณฑบาตของพระภิกษุนะคะ อืม นี่ก็คือ ปั๊มน้ำมันปตทนะคะ ซึ่งเป็นปั๊มเดียวใน อำเภอเมืองเลยค่ะ มีปั๊มมาเคยมาทำธุรกิจนะคะ ก็ ไม่สามารถอยู่ได้ค่ะ แล้วก็ ห่างออกไปจากที่นี่ปางหมูจะมีอีกปั๊มหนึ่งนะคะ แล้วก็นี่เป็นไฟแดงที่สองนะคะ ของ อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะคะ ซึ่ง ทำขึ้นทีหลังนะคะ เพราะว่า ผู้คนเริ่มพลุกพล่านมากขึ้น เนื่องจากว่าเมื่อเวลาผ่านไปนะคะ คนก็ขยายขยายมากขึ้น เขต เขตพื้นที่เมืองก็มีการขยายออกไปนะคะ อ่ามันเป็นธรรมดานะคะ ของชาวโลกที่ ที่จะมีการสืบ สืบขยายเผ่าพันธุ์ของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็นี่คือที่ว่าการอำเภอเมืองนะคะ
ศาลากลางสำหรับ
อ๋อ ศาลากลางค่ะ ลืมไปนะคะ ที่ว่าการอำเภอเมืองจะอยู่อีกเส้นหนึ่งนะคะ ปางล้อ ทางปางล้อเข้าไปนี่ก็คือเขต เขาเรียกว่าศูนย์ราชการต่างๆนะคะ
ศูนย์ราชการ
เนี่ย จะมี สาธารณสุขจังหวัด สำนักงานนี่ค่ะ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด นะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่ง ก็จะเป็นนี่นะคะ วิทยาลัยนวมินทร์นะคะ
อาชีพ
อ่า การอาชีพของแม่ฮ่องสอนก็มี หน่วยป่าไม้นะคะ ซึ่งก็ ป่าไม้ของแม่ฮ่องสอนนะคะ ก็ไล่หล่อลงไปมากเลยค่ะ เนื่องจากว่ามีการตัดไม้ทำลายป่านะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะออกจากเขตเทศบาลนะคะ แล้วก็นี่คือประตู ประตูเมืองนะคะ ประตูเขตเมืองเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนออกนอกเขตนี้ไปสวยงามมากเลยนะคะ นี่มีสถาปัตยกรรมไทยใหญ่ ออกนอกเขตนี้ไปก็ ก็จะไม่ใช่เขตเทศบาลแล้วนะคะ ก็จะเป็นตำบลไม้แงะ ก็เดี๋ยวเรากำลังจะไปผาบ่องกันนะคะ คลิปนี้ให้ดูนะคะ หมอกควันนี่เต็มเมืองไปหมด แม้แต่ เขตนอกเขตในเขตไม่ว่าที่ไหนก็ตามนะคะ ที่ใดก็ตามถูกปกคลุมไปด้วยหมอกควันทั้งนั้นเลยค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ และดิฉันจะถ่ายทำมาให้ชมกันอีกว่าแม่ฮ่องสอนนั้น เป็นเมืองที่มีอะไรบ้างนะคะ ท่าน ท่านจะได้มาเที่ยวโดยที่ท่านอาจจะไม่ต้องเดินทางมาเลยก็ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ